สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหัวหน้าเชิญบอกได้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู นัด เราไปเล่นบอลกัน ไปด้วย เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ทำเวรก่อน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
เมื่อวานนี้เวรใครเดี๋ยวออกมาพบครูหน่อยนะครับ ทำไมเมื่อวานเวรถึงไม่สะอาด
มีหนูกับไนท์ทำเวรแค่2 คนนะส่วนน็อตกับต้อมไปเล่นกันค่ะ
ห้องของเราก็เลยไม่สะอาดค่ะ
เอาแบบนี้แล้วกันนะครับถือว่าเป็นการทำโทษในเมื่อไม่รู้จักความสามัคคีซึ่งกันและกันนะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เดี๋ยวต้องช่วยกันทำเวรทั้งอาทิตย์เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เห็นไหมเพราะพวกเธอพวกเราเลยโดนทำโทษเลย
แล้วทำไมเธอไม่ทำต่อให้เสร็จล่ะ ก็เราลบกระดานแล้วดิ
ก็มันยังไม่สะอาดเลย
จะทะเลาะกันทำไมล่ะทำไมไม่ช่วยกันทำเวรล่ะ
เฮ้ยไม่ทำแล้วไปพักดีกว่า
จะไปไหนอีกล่ะ
นั่งอยู่หน้าห้องนี่แหละ เฮ้ยอะไรกันนักกันหนา
ปาไปทำเวรกันเดี๋ยวโดนทำโทษ
โอ๊ย
เป็นอะไรอีกล่ะ
ก็มดมันกัดนะสิ
งั้นลองดูมดมันสิ ขนาดมดยังช่วยกันทำงานเลย แล้วทำไมเราไม่ช่วยกันทำงานล่ะ
บีเราเข้าใจแล้วเราขอโทษ
งั้นไม่เป็นไรเราไปทำเวรกันต่อเถอะ พวกเรามาทางนี้หน่อย ตั้งแต่นี้ไปเราจะช่วยกันทำงานนะ งานของเราจะได้ประสบความสำเร็จ
ได้
งั้นเราไปทำเวรกันต่อเถอะ
ไป
เฮ้ยเสร็จสักทีพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
ไป
ไป